ก็เสร็จแล้วนะคะ แฝดค่ะ อันที่จริงแฝดสามนะคะ แฝดสามเนี่ย ช่างใหญ่กำลังผลิตให้อีก ช่างใหญ่ผลิตให้อีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นแฝดสามนะคะ เป็นสิบแปดนิ้วอุตสาหกรรมค่ะ สิบแปดนิ้วอุตสาหกรรมหนา ยี่สิบห้ารูกลางหกสิบห้า กว้างหนึ่งร้อย อันนี้ก็คือเป็นรุ่นฮิตใหม่อยู่ก็ช็อตรอบนะคะ รุ่นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบหกนิ้วโคจร อันนี้สิบหกนิ้วโคจรนะคะ เนี่ยค่ะ โคจร ลูกค้าสั่งเข้ามาเนาะ แล้วก็อันนี้สิบหกนิ้วผนัง สิบหกนิ้วผนัง ช่วงนี้มีเหล็กกลมอยู่ค่ะ ลูกค้าก็ไม่ต้องได้ส่งนะคะ เพราะว่าช่วยๆกันประหยัดนะคะ ช่วยๆกันประหยัดค่าส่ง ลูกค้าบางคนก็ไม่สะดวกในการที่ส่งมาเนาะ ถ้าอันไหนมีก็ ได้ของเลย ถ้าอันไหนไม่มีก็ต้องส่งนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วสวยงามนะคะ เดี๋ยวก็เอาอาบวานิช ส่งให้ลูกค้ากันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่อุดหนุนช่างใหญ่สายลม และเชื่อใจในฝีมือช่างใหญ่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แฝดสาม อันนี้เป็นสิบแปดนิ้วอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิบแปดนิ้วอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะหนา ยี่สิบห้า รูกลาง หกสิบห้า กว้างหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้แฝดสามนะคะ ลูกค้าสั่งมาสามตัวสามตัวนะคะ นี่ลูกค้าสั่งเข้ามาสามตัวช่างใหญ่จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีตัวนี้ยังไม่ได้ทาวานิชนะคะ เดี๋ยวก็ทาวานิชส่งให้นะจ๊ะลูกค้า วันนี้ไม่ทันแล้วต้องเป็นพวกนี้นะจ๊ะเห็นไหมแฝดสามแฝดสามสวยงามนะจ๊ะ แฝดสาม นี่แฝดสามไอรุ่นนี้ยังโชคดีนะคะ มีเหล็ก แต่ถ้ารุ่นต่อไปนี้ไม่มีเหล็กแล้วค่ะ ลูกค้าต้องส่งมา แต่รุ่นนี้ลูกค้าไม่ต้องส่ง เพราะว่าลูกค้าบางคนก็เอ่อไปหาที่ส่งยากเนาะ เนี่ยค่ะ ก็บางทีก็จะไปหาที่ส่งยาก ก็แฝดสามสำเร็จแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่สั่งกันมารัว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 ๆนะจ๊ะ นี่เห็นไหม มีตัวเล็ก อันนี้ลูก อันนี้ลูกค่ะ อันนี้ลูกน้อยนะคะ ลูกตัวน้อยๆนะคะนี่ค่ะ เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว ช่างใหญ่จัดการให้ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะน้อยจะนิดขนาดไหนดูสิ เห็นไหมช่างใหญ่จัดให้หมด เห็นไหม อันนี้เป็นลูกนะคะ เป็นหลานนะคะ เป็นเหลนแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมจ้าทุกคน เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอาบวานิชไว้นะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าส่งมา อันนี้จากที่มันเป็นสนิมเป็นขี้อะไรไม่รู้ดำๆปื้ดๆนะคะ ก็ขัดให้ได้แค่นี้นะจ๊ะ อ่า เล็กกว่านี้จะมีอีกไหมจ๊ะ เนี่ยค่ะ รูกลางนี่ ตรงกลางนี่ค่ะ แค่สามสิบห้า แล้วก็หนา หนายี่สิบ กว้างนี้กว้างหกสิบห้าค่ะ เป็นพัดลมโบราณตัวน้อยๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่จัดให้ ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยจะใหญ่จะอ้วนจะผอมช่างใหญ่จัดให้ อันนี้ก็คือเอ่อลูกค้าเขาก็บอกว่า เอ่อตอนแรกลูกค้าบอกว่าไม่ต้องต่อสายไฟให้ผม เดี๋ยวผมจะมาบัดกรีเอง ก็เลยบอกว่าของช่างใหญ่น่ะเขาไม่ได้ต่อสายหัวสายที่แบบเป็นสายไฟปุ้มปุ้มพวงพวงไม่ใช่นะคะ ช่างใหญ่เขาก็จะเอาเนี่ยค่ะ เอาปิ้นใส่เสร็จแล้วก็บัดกรีหัวสายใส่ให้ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าไปต่อเอง เพราะว่ามันตัวเล็ก แล้วเวลาใส่อ่ะก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะมันเล็กมันทำยาก มันทำยากมาก มือช่างใหญ่เข้าไปก็ไม่ได้นะคะนี่มันเล็กเห็นไหมรูมันเล็กมากเลยนะคะ นี่ ก็เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจช่างใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่ก็สามารถผลิตผลงานออกมาสวยๆงามๆให้นะคะเนี่ยเล็กมากเล็กจริงๆนะจ๊ะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวก็อาบวันนี้ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะจ๊ะแรงกันไปเลยนะคะ อันนี้เป็นของพัดลมโบราณตัวเล็กๆนะจ๊ะ